สวัสดีครับ ผมนายเชสิทธิ์นะครับจาก Code Mobile นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานเจ้าตัว Odoo นะครับเป็น Open ERP นะครับ เป็นเขาเรียกว่าระบบ ERP เจ้าหนึ่งนะกันที่ชื่อว่า Odoo ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป Intro ก่อนนะครับว่าอะไรคือ Odoo นะครับอะไรคือ ERP ก็เบื้องต้นก่อนเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะเขาเรียกว่า Intro ในส่วนของการสมัครนะครับ การใช้งาน Odoo ก่อน ซึ่งจะเป็นการสมัครทดลองใช้งานฟรีนะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยทั้งราคานะครับทั้งเวอร์ชันของ Odoo นะครับ มันจะมีทั้งเวอร์ชัน Enterprise เวอร์ชันที่เป็น Community Enterprise ก็ยังมีแยกอีกครับ ว่าจะเป็น Enterprise ที่อยู่บนคลาวด์ของทาง Odoo เอง หรือเป็น Enterprise นะครับที่อยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์เราเองที่เรียกว่า On Premise นะครับซึ่งมีหลายรูปแบบมากนะครับ แม้แต่บนคลาวด์เองก็ยังมีแตกย่อยอีกนะครับ เป็นคลาวด์ธรรมดากับที่เป็น Odoo HH นะครับ ซึ่งเอาละเบื้องต้นก่อนผมอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของทาง odoo.com คราวนี้เนี่ย เวลาเข้ามานะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าเนี่ยผมอาจจะนิดนึงนะครับ ก็คือผมมันจะมี take note เอาไว้นะครับ ก็จะเป็น take note อยู่ใน GitHub นะครับ take note ง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าทำเป็นสไลด์ จริงๆผมมีสไลด์ของผมนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสไลด์เนี่ยบางทีก็เลยมันเปิดไปเปิดมามันจะงง ผมจะทำเป็นลักษณะเทคข้อความง่ายๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ ซึ่งใน part 1เนี่ยผมก็จะพูดง่าย intro ให้ฟังแล้วกันว่าอะไรคือ Odoo นะครับ คราวนี้เนี่ย สำหรับคนที่ ได้ดูคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะสงสัยว่าและไอ้ไฟล์เนี่ยผมจะไปดูที่ไหนเพื่อจะเหมือนกับเป็นโน้ตนะครับสรุปนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ GitHub คราวนี้เราจะเข้ามาที่ลิงก์นี้ได้ไง เราเริ่มจากง่ายๆก่อนครับ ก็คือเข้าเว็บไซต์ Code Mobile หรือพูดง่ายๆคือวิดีโอที่คุณสั่งซื้อนะครับ codemobiles.com นะครับ .com นะครับ codemobiles.com จากนั้นมันก็จะวิ่งมา ก็จะมีคำว่า our GitHub ก็คือลิงก์ตรงบริเวณนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นะครับจากนั้นก็มาที่ตรง repository นะครับ แล้วก็ ในช่องนี้นะครับให้ search คำว่า basics นะครับ underscore คุณจะเจอคำว่าออนไลน์นะครับ basic Odoo ออนไลน์นะครับ ก็กดเข้าไปในลิงก์นี้เลยครับ คุณจะเจอเจ้าตัวคำว่า readme.txt ซึ่งผมจะพยายาม take note ต่างๆ ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมีการอ้างอิง ทีนี้ก็จะมีคำพูดนะครับว่าเฮ้ย ผมมีพูดอะไรบ้าง ซึ่งนี่เป็นคลิปแรกก็เลยยังไม่มีอะไรมาก ซึ่งผมจะมีการเขาเรียกบันทึกโน้ตนะครับในทุกๆคลิปนะครับเอาไว้ในนี้ เอาล่ะ เท่านี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองสาธิตคุณดูก็ได้ครับ สมมุติผมจะเขาเรียกว่า part แรกก่อนนะครับ ก็ อันนี้ก็อาจจะ what is Odoo นะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่ามันคือ ERP อย่างหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะพาเขาเรียกว่า register นะครับ register เจ้าตัว Odoo นะครับ ก็คือในการไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า www นะครับ odoo นะครับ .com เอาละผมจะทำการ commit นะอันนี้ให้ดูนะครับ commit ก็คืออารมณ์เหมือน save นั่นแหละนะครับคล้ายๆกันผมอธิบายเป็นบ้านนะครับ ก็เห็นว่าเนี่ยข้อความนี้ก็จะขึ้นมา ผมจะ take note อะไรที่สำคัญสำคัญเอาไว้นะครับเพื่อเป็น reference นะครับ เราจะได้เขาเรียกว่ามาดูที่โน้ตนี้แล้วก็ก๊อปแปะเลยก็จะลองก๊อปตรงนี้ดูนะครับ ผมจะขออนุญาตปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปิดตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ลองแปะให้ดู สำหรับเบราว์เซอร์นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Google Chrome นะครับเอาล่ะเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น default เป็น .th นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ scroll มาที่ด้านล่างสุดครับ จะมีให้เลือกภาษานะครับ ก็เลือกเป็น English ก็ได้นะครับสำหรับคนที่คิดว่าภาษาอังกฤษมันดูแล้วมันเข้าใจง่ายกว่า บางทีมันเป็นคำพูดแบบเชิงแบบ เขาเรียกว่าเทคนิคนะครับ ภาษาไทยอาจจะงงๆนิดนึง คราวนี้เราต้องสมัครก่อนวิธีการสมัครนะครับ ก็ง่ายๆครับ แล้วก็กดมาที่ตรงบริเวณเขาเรียกว่าจริงๆเนี่ยผม login แล้วมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ เอาล่ะถ้าเกิดผมยังไม่เคย login มาก่อนจะขออนุญาตที่จะเป็น logout แล้วกันผมก็จะ logout นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผมแนะนำว่า way ที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะกดมาที่นี่ใช่ไหมอันนี้ก็ เราน่าจะ don't have an account นะครับอ่ะโอเคเราก็ทำการใส่นะครับเจ้าตัวอีเมลเราเข้าไปนะครับ ชื่อเราเข้าไปนะครับ แล้วก็รหัสที่เราอยากจะให้มันจดจำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะมันง่ายๆ ก็คือใส่ แล้วนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็กดปุ่ม sign up เดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนอีเมลนะครับ เข้ามานะครับที่เมลที่เราสมัครนะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า activate มันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไปนะครับ ซึ่งเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองเขาเรียกว่า สมัครดูเลยแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็จะลองสมัครดูเดี๋ยวใช้ account ผมนะครับที่เป็น Outlook แล้วกัน ทำให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เป็น CMDev แล้วกันนะครับ โอเค your name password ผมก็จะเอา password แบบง่ายๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำการเปลี่ยน password ทีหลังนะครับ ซึ่งเอาละขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะเขาเรียกว่ากด sign up แล้วเดี๋ยวผมพอใส่ password อะไรเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งก็จะพาพวกเราดูแล้วกันว่าเออมันจะได้รับเมลยังไงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ